แพท ณปภาอินเลิฟรักใหม่นายตำรวจ ช็อตนี้มุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งสุดๆ เปิดตัวกันแล้วก็จะหวานประมาณนี้นะน้องนะสำหรับรักครั้งใหม่ของคุณแม่สาย strong แพท ณปภาตันตระกูล กับแฟนหนุ่มรุ่นน้องร้อยตำรวจตรีนายณภัทรชัยประภา น้องชายดาราและยูทูบเบอร์สาวกัจจังจีร่านั่นเอง ซึ่งดูท่ารักครั้งนี้จะไปได้สวยเข้ากันได้ดี โดยเฉพาะกับน้องเรซซิ่งที่ตัวติดกันตลอด แถมขยันสาดความหวานกันไม่หยุด เพราะล่าสุดแพทนายควงกันไปเช็คอินโรงเรียน วัดสามัคคิยาราม พร้อมเผยภาพสุดน่ารักขี่หลังกันมุ้งมิ้ง พร้อมแคปชั่นระบุว่า ลูกขี่เสร็จแม่ขี่ต่ออีก ฮ่าฮ่าฮ่าขณะที่นาฟหลานแพทก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวทันทีว่า ว้าว ซ่าเลยพี่นาย ด้านหนุ่มนายก็ตอบกลับขำๆว่า ตัวเบาสบายสุดๆ